อย่าไปวิ่งไปไปวิ่งไป ไปวิ่งไป
ครับสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนเพจนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มา ซ้อมกันที่หญ้าเทียมวันนี้เรามาอยู่กันที่เจนสเตเดียมนะครับ อ่านะครับก็ ตอนนี้ก็ให้เด็กๆได้วิ่งวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับ อ่านะครับ วันนี้ก็ สนามหญ้าเทียมของ บางเจนนะครับบางเจนนะครับก็ พาเด็กๆมาลงทีมนะครับมาอุ่นเครื่องนะครับวันนี้มีอุ่นเครื่อง เป็นรุ่นสิบปีกับสิบเอ็ดปีนะครับก็ บรรยากาศของสนามครับสบายนะครับที่จอดรถกว้างขวาง แล้วก็มีสนามหลังคากับกลางแจ้งนะครับ นะครับวันนี้บรรดาผู้ปกครองก็มีที่นั่งมีที่ทานกาแฟเรียบร้อยนะฮะ นะครับ นั่งกันอยู่ครบเลยนะครับ นะครับแล้วก็ ครับสวัสดีครับบังกอดครับ <laughs> นำนำวิ่งโดยท่านว่าราศีพิจิตร <laughs> โอเค นะครับ โอเค วิ่งวอร์มนะครับ ส่วนด้านในโน้นนะครับก็เป็นการฝึกซ้อมผู้รักษาประตูนะครับ นะครับก็ที่นี่ก็มีเปิดสอนนะครับผู้รักษาประตู นะฮะ นะครับ ไอ้พอซี่หมดแรงแล้วพอซี่ <laughs> ฝึกง่ายกายพอซี่ อ่า อ่าไปอีกอีกสองรอบอีกสองรอบจ็อกไปอีกสองรอบ อีกสองรอบอีกสองรอบ จ็อกไปอีกสองรอบ ครับจ็อกไปอีกสองรอบ โอเค นะครับวันนี้ก็ มากันในรุ่นสิบปีกับสิบเอ็ดปีนะครับ เตรียมที่จะไป สงขลานะครับในวันเสาร์นี้นะครับรายการของบังบียานะครับ ยอดโค้ชเหมือนกันนะครับยอดโค้ชของยังสิงห์อะคาเดมี่นะครับบังบียาของเรานะฮะ ก็เตรียมกาแฟไว้ด้วยนะครับบังบียานะครับ <laughs> เราเจอกันแน่นอนอีกสองรอบลูกอีกสองรอบ อ่านะฮะ อ่าครับก็ให้เด็กๆวิ่งวอร์มร่างกายก่อนนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับสะดวกสบายมากนะครับขอบคุณบางเจนนะครับที่ อนุเคราะห์สถานที่ให้ฝึกซ้อมในวันนี้นะครับ นะครับอย่าลืมนะครับอย่าถ้าจะเล่นบอลนะครับ นะครับสนามหญ้าเทียมเจนสเตเดียมนะครับ ก็มีที่ไลฟ์สดให้เรียบร้อยนะครับใครจะมาจัดการแข่งขันเนี่ยได้เลยนะฮะ สถานจอดรถ สะดวกสบายนะครับ เอารอบสุดท้ายลูกรอบสุดท้าย speed เลยรอบสุดท้ายใส่สุดเลย นะครับ สนามมีหลังคานะครับ พร้อมนะครับกาแฟพร้อมห้องน้ำสะดวกสบายนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ